นะ
ยังแดงๆอยู่ก็อาจจะยังสร้างความเจ็บปวดอยู่บารมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ
อ่ะ นี่ฮะบารมี
นี่หลับปุ๋ยเลย
แล้วก็ไปดูที่ชลบุรีนะครับ
อ่ะใส่นี้
เกษตรกรผู้เลี้ยงควายที่บ้านบึง ดีใจนะครับว่า ได้ลูกควายออกมาเป็นควายสีขาวซึ่งไม่ใช่ควายเผือก
อ่ะ
ไม่
นะ
ชาวบ้านเขายืนยัน
เร็ว
ไม่ใช่มันต้องใส่ในไอติมต้องใส่ในไอติม
อย่างนั้นค่ะว่าไม่ใช่ควายเผือกเป็นควายสี เรียบร้อยแล้วนะคะชื่อว่าเจ้าขวัญค่ะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาตอนนี้มีอายุได้ ห้า วันที่ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ใช่ควายเผือกแต่เป็นควาย
หนูพี่เดินตกแต่งเองนะ
อืมนี่จะตกแต่ง
ขาวเนี่ยเป็นเพราะว่าปกติแล้วควายเผือกจะไม่มีขน
พี่เดินเป็นคนทำนี้
อืม
เพราะว่า
แล้วผิว
จะนวลผิวขาวนวลนวลอมแดงๆเลยใช่ไหม
เพราะว่าเดี๋ยวไปคนทานนี้นะ
ใช่ผิวจะออกสีชมพูแล้วก็ไม่มีขนแต่ว่าเจ้าตัวนี้คือเจ้าขวัญเนี่ยมีขน
เจอออเสียงเหรอ
แล้วมันขาวเลย
ขนยาวด้วยแต่ขนเป็นสีขาวค่ะ เจ้าของชื่อคุณประสิทธิ์นะคะบอกว่าเลี้ยงควายมาตั้งแต่เด็กก็เพิ่งจะเคยเจอนี่แหละค่ะ
อ้า สเต
คือปกติถ้าพ่อพันธุ์เป็นควายเผือกไปผสมกับควายดำลูกควายเนี่ยจะมีโอกาสเป็นควายเผือกเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ควายปือกับควายดำ
เพราะว่าเชื้อตัวพ่อเนี่ยจะแรงแต่อย่างที่บอกเจ้าขวัญเนี่ยชาวบ้านเขายืนยันว่าไม่ใช่ควายเผือก เพราะว่าถ้าเป็นควายเผือกต้องไม่มีขนแต่ว่าเจ้าขวัญเนี่ยขนยาวแล้วก็สีขาวยืนยันว่ายังไงก็ไม่ขายนะคะ จะเลี้ยงดูเป็นอย่างดีค่ะถือว่าเป็นสิริมงคลกับครอบครัว
นี่ฮะเออก็สวยดีนะฮะขนขาวยาวชัน
อืม
กดให้หน่อย
ปกติแล้วควายเนี่ยที่อยู่ในทุ่งนาจะคู่กับอะไรน้องไบรท์
นกเอี้ยง
ถูกต้องเราไปดูข่าวนกเอี้ยงกันต่อที่เพชรบูรณ์ ฝูงนกเอี้ยงนับหมื่นอุ้ย สร้างปัญหาให้กับ
ถือถือ
อืม
ชุมชนเทศบาลเมืองนะฮะหรือว่าควายไปอยู่ที่ไหนหมด
นกเอี้ยงก็เลยไม่ได้ไปเกาะควายมาเกาะกันอยู่ตามเสาไฟฟ้ากับบ้านของชาวบ้านแทนเนี่ยค่ะชุมชนย่านเศรษฐกิจเขตเทศบาลเมืองหล่มสักนะคะโดยเฉพาะบริเวณถนนรณกิจถนนวจีถนนคชเสนีแล้วก็บริเวณสี่แยกหอ
ถือไว้ก่อนดิยังไม่หมดเลย
สีขาวเร็วเหอะสีขาวแข็ง
นาฬิกาฝูงนกเอี้ยง จะมาเกาะอาศัยหลับนอนตามสายไฟฟ้าแรงสูงตามเสาอากาศโทรทัศน์ตามลูกกรงเหล็กดัดของตึกของอาคารค่ะทีนี้ชาวบ้านเขาบอกเดือดร้อนอย่างที่หนึ่งคือ
เนื้อหรือขาวแข็งนะ กินไม่ได้นะ
อืม
เสียงดังมากร้องตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึงห้าหกทุ่ม
ที่ มันชี
เด็กๆกับคนชราที่กลางคืนก็ต้อง
้
แข็งอ่ะใส่น้ำ
นอนนอนแต่หัวค่ำกันเนี่ยนะคะก็นอนไม่ได้
ไม่ค่อยเคยเห็น
นะคุณผู้ชมได้ยินเสียงไหม
ปกติถ้าจะมีเยอะอย่างนี้ก็นกแหว่งใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้นกเอี้ยงแล้วส่งเสียงดังอย่างที่สองคือเรื่องของมูลนกหรือขี้นกนี่แหละค่ะชาวบ้านเขาหวั่นเกรงกันว่าอาจจะเป็นแหล่งของเชื้อโรคนะคะ
จบแล้ว ขี้นก
ชาวบ้านก็พยายามแก้ปัญหาอยู่นะเอานกปลอม
อันนี้ เขตเทศบาลเมืองหล่มสักเลยใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ในเขตตัวเขตเทศบาลเลยค่ะชาวบ้านพยายามแก้ปัญหาเอานกปลอมตัวใหญ่ๆมาแขวนไว้ตามอาคารบางคนก็ใช้วิธีตีปี๊บใช้ขวดพลาสติกตีกันให้เกิดเสียงดังๆแล้วก็ใช้แสงแฟลชยามค่ำคืนจุดประทัดไล่ชาวบ้านบอกได้ผลแต่ว่าระยะเวลาแค่สั้นๆ
ว่าสีชมพูอ่ะ
สองสาม วันก็กลับมาใหม่ค่ะ
อันนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเดือดร้อนนะครับท่านผู้ชมครับ เสนอนิดนึงได้ไหมฮะเคยดูข่าวเรื่องเล่าเช้านี้จะจำได้ใช้ตุ๊กตางูอ่ะ
<laughs> ตุ๊กตานกสู้ไม่ได้ต้องเอาลองเอาตุ๊กตางู
ใช่ไหมฮะ ตุ๊กตางูตอนนั้นที่ไล่นกพิราบเกลี้ยงเลย
ค่ะ
ที่แถวอยุธยาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ น่าเห็นใจ
ไปดูกันต่ออีกครับท่านผู้ชมฮะปิดท้ายกันที่หนุ่มช่างแต่งหน้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณคทาคทาวุฒิเครือวันเป็นผู้ชายนะครับหรือว่าคุณมาลิกอายุสามสิบปีตอนนี้กำลังป่วยเป็นโรคอ้วน น้ำหนักตัวสองร้อยเจ็ดสิบ
นี่มีตัดด้วยนะ
อืม
กิโลกรัมจนกระทั่งเคลื่อนไหวไม่ได้
นึง
กี่ดูจิน
แล้วเนี่ยน้อง
จะนั่งจะนอนก็ลำบากหายใจก็ไม่
บัดชี
ป้าหยิบ
สะดวกค่ะต้องใช้ออกซิเจนช่วยตลอดเวลานะคะและถ้าดูที่ผิวหนังหน้าท้องก็แตกปริเป็นเส้นๆลูกอัณฑะก็มีลักษณะบวมใหญ่ตอนนี้ยากลำบากมากค่ะทำงานไม่ได้ไม่มีรายได้คุณแม่ก็อายุห้าสิบเก้าปีแล้วแม่ก็ต้องมาดูแลลูกอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะคะคุณมานิกบอกก่อนหน้านี้มีอาชีพเป็นช่างแต่งหน้าที่เกาะสมุยเช่าบ้านอยู่กับแม่แม่เนี่ยขายไก่ทอดชอบดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำเกือบทุกวัน
เจ๋ว่า ชิว
นั่นไง
วันหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสองลิตรบางทีดื่มแทนน้ำเปล่าเลยนะคะ
เอาเอากล้วยมาเตรียมนะจ้า กล้วยมาเตรียมจ้า
แล้วก็ชอบทานอาหารประเภทแป้งของหวานทานผลไม้เนี่ยไม่ค่อยชอบทีนี้
ป้าเอากลวยขึ้นมาเลย
ไว้กลวย
น้ำหนักตัวเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ยังพอทำงานได้จนกระทั่งเดือนกว่าๆที่ผ่านมาขึ้นแบบฮวบฮาบเลยค่ะขึ้น
ไว้กลวยเหรอ ไว้กลวย ไว้กลวย กลวย
นี่วางที่
กระชวนต้อง
กลวย
โต๊ะนี่
ตกใจจากนั้นก็เริ่มหายใจลำบากอัณฑะก็เริ่มบวม
เจ้าจะมืดเจ้าเจ้าจะมืด
เพื่อนๆก็เลยระดมเงินให้แม่เป็นค่าเรือค่ารถนำส่งที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะคะ อืมตอนนี้ก็ลำบากค่ะ
ดีแล้วฮะ
เห็นว่าเคยไปที่โรงพยาบาลแล้วหมอเจาะเอาน้ำในลูกอัณฑะออกแต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นลดอาหารตามที่คุณหมอแนะนำแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ
อ่ะวางไว้ตรงนี้นะบีบอยู่
น้ำอัดลมเนี่ยทานได้เขาไม่ผิดกติกาแต่ว่าอย่าทานแทนน้
บีบ
อ่ะเดี๋ยวพี่บีบกลวยนึงจ้าบีบกลวยนึงนะ
ำนี่ฮะ โอ้โหน่าเห็นใจจริงๆนี่ทานเยอะเลยใช่ไหมฮะ
โอเค
ทานเยอะด้วยยอมรับว่าทานเยอะนะคะ
สีขาวออกมาก่อน
หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับเดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อเรื่องเราเช้านี้วันก่อนนำเสนอเหตุการณ์รถตู้ชนกับรถพ่วงใช่ไหม
ค่ะ
มีคนเสียชีวิตเก้าคนนะฮะเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่ปราจีนบุรี
อืม
ล่าสุดนะครับตีสองที่ผ่านมารถตู้ไปชนบรรทุกพ่วงสิบแปดล้ออีกแล้ว เจ็บไปแปดคน เดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อเรื่องเราเช้านี้ครู่เดียวครับ
แค่นี้
อืม พอ พอให้น้องทำเอาเร็ว ตั้งไว้ อ่าจ้าทำ
จัดดีดี
จ้าตั้งไอติมไว้ตั้งกลวยไว้
ว้า ค่อยๆบีบนะ
ไม่ต้องเอาทิชชู่ออกเลยแหมเอาบีบ
บีบไม่แหวนนะ
บีบไปเหอะ
บีบตรงเนี้ย
บีบเข้าไปในรู
ไปเร็วอ่ะ
เข้าไปในรูก่อนแล้วค่อยขึ้นมา
บีบแรงๆบีบหลุดตูดแตกออกมาแล้วนิว
อ้าว
บีบข้างบนด้วยสิ อืม
อ้าว อืม จับข้างบนจับข้างบนอย่าจับตรงกลาง
รับทันที Samsung Galaxy เอส สี่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ที่ชั้น ห้า พารากอนซีนีเพล็กซ์ ที่ Energy หัวหิน ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม ห้า เก้า เก้า เก้า
ติดต่อแฟนก็ไม่ได้ ลูกก็ด้วย นี่ทุกคนหายไปไหนกันหมด ก็เขารีบไปคว้าเงินฝากประจำพิเศษที่ธนาคารกรุงเทพกันนะสิ ฝาก สิบห้า เดือน ดอกเบี้ย สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ฝาก สิบ เดือน ดอกเบี้ย สองจุดแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ฝาก สี่ เดือน ดอกเบี้ย สองจุดหกสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ฝากขั้นต่ำ สองแสน บาท วันนี้ถึง สิบหก กันยายนนี้เท่านั้น สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพ โทร หนึ่งสามสามสาม
บีบตรงนี้ อืม
เดี๋ยวก็เละ โหแม่ ทำให้หนูเละ
ไม่ใช่ไม่เละหรอก
บีบไปเหอะไม่เป็นไร
บีบสิบีบไปเถอะ
เดี๋ยวมันแข็ง
อ้าวหิวไง
ช็อปครบทุก ห้าสิบ บาท รับหนึ่งดวง สะสม สามสิบ ดวง รับแก้วโดราเอมอนฟรี หรือ สิบห้า ดวงบวก ห้าสิบเก้า บาทก็ได้
นี่ไงสแตมป์
ทำไมบอยปกรณ์ถึงชอบควีนคอนโด คอนโดเดี๋ยวนี้ห้องเล็กมาก อยู่แล้วอึดอัด แต่ที่ควีนคอนโดรัชดา สิบเจ็ด ห้องกว้างกว่า ใหญ่กว่า วัสดุก็พรีเมียม เชื่อไหม ซื้อคอนโดเหมือนได้บ้าน ทำเลแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว ใกล้ เอ็ม อาร์ ที สุทธิสาร แต่สงบ ส่วนตัว ผมว่าคุณต้องชอบ ผมยังชอบเลย ควีนคอนโดรัชดาสิบเจ็ด
กูดกูด
เอ็ม อาร์ ทีสุทธิสาร
นี่เนี่ย
อืมใส่ตกแต่งไหม
โทรศูนย์สองสองเจ็ดห้าแปดแปด
สวยปะ
สวยค่ะ
ห้า คลิกแคตตาล็อก ห้องนอนคลิก
เอออีกนี้
ห้องนั่งเล่นคลิก
อืมเอาเอามา
มันจะ
คลิกแคตตาล็อก ห้องครัวคลิก แค่คลิก
นี่จะทำเองหรือให้พี่ทำ
อันไหนอ่ะ
ด้วยไอเดีย
หนูทำหนูทำสีน้ำตาลหนูทำสีขาว
ให้
ที่ลดราคาลงให้ชอบเพลินกว่าเก่า
อืม
สมัครสมาชิกไอเกียแฟมิลี่คุ้มรับแคตตาล็อกฟรีปั๊บที่ไอเกียบางนากมแบงค์ห้างเฟอร์นิเจอร์และสินค้าตกแต่งบ้านจากสวีเดน เพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท อีเกีย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
มานี่อ่ะ
ผมตุ้ยธีรพัฒน์
เดี๋ยวก็หนู
เดี๋ยวให้ทำให้น้องทำเอง
กับคัมรี่ไฮบริดไม่ใช่แค่ความสวยหรือสเปคภายในที่หรูหราแต่มากกว่าด้วยระบบอัจฉริยะ Full Hybrid ที่ประสานพลังเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า
อืม
ส่งกำลัง
มา
เสียบเสียบไว้
ร้อยห้าแรงม้า และยังประหยัดน้ำมันกว่า สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร คัมรี่ไฮบริดความอัจฉริยะที่รอ
มา
คุณผู้ฟังครับ เคยถามตัวเองไหม ชีวิต perfect แบบไหนที่คุณกำลังมองหา
เอาแพดออกเลย
คุณตั้งราคาของชีวิต perfect ไว้เท่าไหร่ ทำเล perfect แห่งไหนที่คุณอยากจะเป็นเจ้า
<laughs>